ที่ลานกิจกรรมหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจัดกิจกรรมในชื่อ Respect My Vote เพื่อเรียกร้องให้สวและสสเคารพเสียงประชาชนหลังการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมีสวใช้สิทธิ์งดออกเสียง 158 คนขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมที่ให้การสนับสนุนนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็มาร่วมตามการประกาศนัดของแกนนำที่ประกาศไว้เมื่อวานนี้ โดยบรรยากาศในเวลา 17 นาฬิกาเริ่มมีมวลชนที่สนับสนุนนายพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีทยอยเดินทางกันเข้ามาในพื้นที่บางส่วนจับจองพื้นที่เปิดแผงขายสินค้าที่สนับสนุนนายพิธาและพรรคก้าวไกลขณะที่อีกกลุ่มได้เปิดเครื่องเสียงและร้องรำทำเพลง สำหรับกิจกรรมในวันนี้จะมีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายคนมาร่วมโดยนายอานนท์นำพาเปิดเผยว่าวันนี้ตนจะไม่ได้มาร่วมปราศัยแต่ขอให้ความเห็นถึงผลการลงมติเมื่อวานนี้ว่ารู้สึกผิดหวังเพราะหวังว่าสวจะโหวตไปตามมติของประชาชนแต่พอไม่ได้โหวตก็ไม่เป็นไรก็ให้มีการกดดันเพื่อลงมติให้เป็นไปตามเสียงของประชาชนอีกครั้ง ทั้งนี้มองว่าสวไม่มีความชอบธรรมทางการเมืองอยู่แล้วส่วนทางออกมองว่าต้องเป็นไปตามเสียงของประชาชนเพื่อให้เกิดรัฐบาลใหม่ออกมาโดยเร็ว นายอานนท์ยังบอกด้วยว่าสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลแม้จะมีการพูดถึงการพลิกขั้วทางการเมืองมองว่าความชอบธรรมอยู่ที่พรรคอันดับหนึ่งก่อนและมองว่า8พรรคร่วมต้องจับมือกันให้แน่นผ่านไปให้ได้ร่วมกัน โดยจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ที่จะมีขึ้นในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ก็มองว่าไม่น่าจะมีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้น จนกระทั่งในเวลา 18 นาฬิกาแชมป์ครช.กล่าวเปิดการปราศัยโดยกล่าวถึงการร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีของสวเมื่อวานนี้ที่รัฐสภาโดยมีเนื้อหาที่ระบุถึงรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ทำขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนกลุ่มหนึ่งอย่างไรก็ตามทางผู้จัดงานแจ้งว่าผู้ที่จะขึ้นปราศัยในวันนี้ประกอบด้วยนายสมยศพุทธาเกษมสุขแกนนำกลุ่ม 24 มิถุนายนประชาธิปไตยนางสาวธนพรวิจันทร์หรือไหมเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนและนายยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้จัดการไอลอ